เหลือจะเชื่อ ตัวเดียวเสียวทั้งอาเซียน สวัสดีครับ หนองจานวิจารณ์บอลนะครับ EP นี้จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ทีมชาติไทยของเราครับ ก็สามารถเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้ 2 ประตูต่อ 0 นะครับ เก็บ 3 แต้มได้อย่างน่าชื่นชมนะครับ แล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับของเรานะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ เบื้องหลังของความสำเร็จนั้นแน่นอนครับว่าก็ยกให้ทีมสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็ทีมงานผู้บริหารรวมทั้งนักเตะนะครับ คนหนึ่งที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ นักเตะซึ่ง import เข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับ ก็คือนักเตะที่เรียกได้ว่ามีคลาสการเล่นฟุตบอลนั้นเป็นคลาสยุโรปอีกรายหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้านั้นนิโคลัสมิเกลสันนั้นก็ได้โชว์ฟอร์มคลาสยุโรปไปแล้วนะครับ แต่คราวนี้ครับ U23 ของเราครับก็ได้นักเตะใหม่นะครับมาร่วมทัพนั่นก็คือเอราวันกานิเย่นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นใครนั้นก็ไปทำความรู้จักกับเขาเลยครับ หลายคนครับอาจจะมีคำถามในใจนะครับ หลังจากเห็นผลงานทีมชาติไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ โชว์ฟอร์มเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้ 2 ประตูต่อ 0นะครับ ในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อคืนที่ผ่านมา และแน่นอนว่าหนึ่งไฮไลท์ที่เกิดขึ้นในเกมดังกล่าวก็คือเอราวัน การ์นิเย่นะครับได้ลงประเดิมสนามในสีเสื้อของทีมชาติไทยเป็นตัวจริงในเกมแรกนะครับ ในเกมนัดสำคัญทั้งที่บินลัดฟ้ามาจากฝรั่งเศสนะครับ มาเข้าแคมป์ช้างศึกของเรานะครับ และอยู่ฝึกซ้อมในเวลาเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ และสามารถทำหนึ่งแอสซิสต์สวยๆนะครับ ให้กับทีมชาติไทยในเกมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ เอราวันกานิเย่นะครับเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส มีคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ ส่วนคุณพ่อนั้นเป็นชาวฝรั่งเศสครับ เขาเกิดในเมืองลียงประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเกิดในเมืองสโมสรดังเลยนะครับลียงนะครับที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 5 มกราคม ปี 2006 นะครับ ปัจจุบันเขาก็อายุ 18 ปีนะครับ ส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะครับ เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งสังกัดทีมดังอย่างโอลิมปิกลียงนะครับ ในรั้วของสโมสรทีมลียงนั้นเอราวันถือเป็นดาวรุ่งที่มีฝีเท้าจัดจ้านเกินวัยนะครับ ทักษะเด่นๆของเจ้าตัวก็คือการเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีนะครับ มีความเร็วและมีความคล่องตัวกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นทำให้เขามีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็ทั้งชุด U17 U19 รวมทั้ง U21 นะครับของสโมสร ส่วนตำแหน่งการเล่นของเด็กหนุ่มคนนี้นั้นถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์นะครับ ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง แต่ส่วนใหญ่นั้นในระดับสโมสรเจ้าตัวนั้นมักจะถูกจับให้ยืนริมเส้น แบ็คขวาปีกขวานะครับเป็นส่วนใหญ่ ด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นนะครับเกินวัยก็ทำให้เอราวัณที่ส่วนใหญ่จะเล่นให้กับชุด U19 นะครับในบางโอกาส เขายังถูกเรียกมาสมทบทีมชุด U21 นะครับหรือทีม B ของสโมสร โดยฤดูกาลนี้ครับลงสนาม ให้กับทีมทั้ง 2 ชุดทั้ง U21 นะครับกับ U19 นั้นยิงไปแล้ว 6 ประตูนะครับ แล้วก็กับทีมชาติไทยชุด U23 ที่เพิ่งลงสนามแบบสดๆร้อนๆเจ้าตัวใช้เวลาในสนามเพียง 26 นาทีเท่านั้นครับจัดแอสซิสต์งามๆนะครับให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับ และเป็นส่วนหนึ่งในชัยชนะเปิดสนามของทีมชาติไทยในนัดแรกทีมชาติอิรักนะครับ สถิติใน ทัพช้างศึกนัดแรกที่ผ่านมานะครับ นอกจาก1แอสซิสต์สวยๆแล้ว เอราวัณยังสร้างสถิติที่น่าสนใจเลยนะครับ อย่างในเกมนัดนี้ก็ชนะการดวลตัวต่อตัวไป 9 ครั้งนะครับ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากกว่า 4 ครั้งนะครับ เรียกฟาวล์4ครั้ง แล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอลเนี่ยคิดไป 75%นะครับ การผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากกว่า 19 ครั้งนะครับ และการสร้างโอกาสให้กับทีมในการทำประตูได้ 2 ครั้ง เอราวัณ การ์นิเย่นะครับมีจุด เด่นที่มีความเร็วนะครับ เลี้ยงบอลติดเท้า และมีจังหวะทะลุทะลวงคู่แข่งได้ดีนะครับแถมยังเล่นได้หลายตำแหน่ง ถือว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้นะครับ โดยเขาลงเล่น ได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฟูลแบ็ก ซ้ายและขวานะครับ รวมไปถึงริมเส้นตัวรุกทั้งสองฝั่ง นี่จึงเป็นสาเหตุที่บรรดาโค้ชเยาวชนของโอลิมปิกลียงนั้น ต่างชื่นชอบและมักให้โอกาสในการลงสนามให้กับเขานะครับ ปัจจุบันครับเว็บไซต์ด้านการซื้อขายของนักเตะชื่อดังนะครับ ประเมินค่าตัวนักเตะรายนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 100,000 ยูโรนะครับหรือประมาณ 3.9 ล้านบาท และเป็นนักเตะคนเดียวในทีมลียงชุด U19 นะครับ ที่สื่อดังแห่งนี้ ประเมินค่าตัวไว้นะครับ นั่นถือเป็นเครื่องการันตีความสามารถของเอราวัณเป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ถึงจุดเด่นของเอราวัณก็คือความเร็วนะครับ สามารถฉีกคู่แข่งได้ดี มีการเลี้ยงบอลทะลุทะลวง ทั้งยังมีการเติมเกมรุกอย่างไม่มีหมดนะครับทำให้แฟนๆทัพช้างศึกนั้นได้ตื่นตาตื่นใจตลอด 90 นาที ในสนาม อีกทั้งยังประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับ แถมยังพูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ต้องใช้โทรศัพท์มือถือช่วยแปลในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ และนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวและก็ข้อมูลส่วนตัวของ เอราวัณ การ์นิเย่นะครับ ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับ ชาวอาเซียนนะครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวเสียวทั้งอาเซียนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนิโคลัสมิเกลสันนั้นสร้างความฮือฮาให้กับชาวอาเซียนไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับผลงานของนิโคลัสมิเกลสันแข้ง import จากยุโรปนะครับ และก็ครั้งนี้ครับถึงคิวของเอราวัณ การ์นิเย่ครับ ขุนพลทัพช้างศึกชุดU23 ทีมชาติไทยของเราครับ ซึ่งสร้างความกระหึ่มให้กับอาเซียนเป็นอย่างมากนะครับ และนี่คือความเคลื่อนไหวของ ทัพช้างศึกฟุตบอลชาติไทยของเรานะครับ ติดตามให้ กำลังใจกันได้ครับ อีก 2 แมตช์ที่เหลือครับ ที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ